และนี่คือแพ็คสุดท้ายของจริง Base Icon ดูกันว่ามือแฟนเราจะเป็นยังไงครับ Base Icon Player นี่คือไม่มี rate จำกัดนะครับ อาร์ ไนน์ ออกได้เยอะออกได้ออกได้หมด เดี๋ยวเราให้แฟนเรากด เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่ใส่หูฟังเดี๋ยว
กด X เหรอ
กดเด็กเท่านั้น หลับตาครับ โอ้โห ใจกูหายเลย หน้าอย่างนี้ โอ้โหทำไมต้องหายใจอ่ะ
อืมอืมอืมมันสามารถออกอะไรในบ้างการ์ด
มีใบเดียว
ฮะ ไม่หมายถึงว่าแบบโอกาสของมันอะไรเงี้ย
ก็ไอคอนหมดทุกใบอ่ะ
มีแค่ไอคอนเหรอ
ใช่ใบเดียว
อ๋อคือไม่มีการ์ดทองไม่มีอะไรเหรอ
เออผมพูดอย่างนี้คือรู้เลยอะ
ไม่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 
คือคือเศร้าเลยอะเศร้ารอ่เลยอะทีมชาติก่อนดีกว่าทีมชาติ
ไม บราซิล
เฮ้ย จริงปะ
จริง
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงจริง
เหี้ยใครวะ บราซิล
ใครลองพูดดีว่าแบบบราซิลใครเฮียเลย
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง บราซิลนะ
อืม
บราซิลขอตำแหน่งนะ
ไม่พูดมาก่อนว่าแบบอยากได้ใครบ้างอะไรเงี้ย
โรนัลดินโญ่ อาร์ไน ใครก็ได้บราซิลอะยกเว้น ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันก็บราซิลอะเออก็เอาเอามาก็ได้
ยกเว้นใคร
มันเป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม อะ
อืม
อันนี้ ซี เอ็ม ป่ะ
จริง
โหกูรู้เลยใคร
ใคร
ซี เอ เอ็ม หัวฟูฟูป่ะวะ
อืม
โซคราเตสเหรอเฮ้ย ซิโก้ เฮียกูได้ซิโก้ ไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ฟิว ไอคอนกูได้ซิโก้เฮีย โอ้ กูให้แฟนเปิด สองล้านสองล้านสี่สัตว์มาดิสัตว์โอ้โหสุดยอด กูคุ้มแล้ว เฮ้ย ขอบคุณ อี เอ